ทิศทางสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์จาก YLG ก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกันคุณฐิภาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพัฒ
ครับเชิญเลยครับคุณฐิภา
ค่ะ หลังจากที่เห็นนะคะว่าในช่วงอาทิตย์ที่แล้วราคาทองคำต่างประเทศทำสูงสุดนะคะ อยู่ที่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดังนั้นกรอบในอาทิตย์นี้เองก็ตามนะคะ ทาง YLG ก็ยังมองว่าราคาทองมีโอกาสปรับขึ้นต่อเนื่องนะคะ
อืม
โดยที่กรอบด้านบนเราให้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อ๋อขึ้นไปว่ากันที่พันสามร้อย
ส่วนกรอบด้านล่าง
แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ เออเมื่อวันศุกร์ที่แล้วจนถึงแตะขึ้นไปที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย
ครับ
ดังนั้นอาทิตย์นี้ก็เลยมองว่ามีโอกาสขยับขึ้นต่อ แต่ว่าอาจจะขึ้นได้ไม่มากนะคะ โดยที่ด้านบนน่าจะเห็นอยู่ที่ระดับใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญ ก็กรอบอาทิตย์นี้ด้านล่างก็จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ส่วนถ้าเทียบเป็นราคาทองในประเทศ ก็น่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย จนถึงระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ค่ะ
ครับ
ก็สาเหตุหลักก็ยังเป็นเรื่องของการที่ธนาคารกลางสหรัฐที่อาทิตย์ที่แล้วมีการประชุมกันนะคะ แล้วก็แสดงความพร้อมในการที่จะใช้มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ก็หลังจากที่มีการประชุมออกมาก็เลยเป็นการกดกดดันค่าเงินดอลลาร์เลยทำให้นักลงทุนมีการย้ายพอร์ตการลงทุนข้ามมาลงที่ทองคำเพิ่มมากขึ้น แต่ว่ามีข้อน่าสังเกตนิดนึงเหมือนกันนะคะ ตรงที่ว่าหลังจากที่ราคาทองขยับขึ้นไปอยู่ที่ระดับใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กองทุนใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนทองคำพวกกองทุน เอ่อ เอส พี ดี อาร์ Spider Gold เองก็มีการขายทองคำออกมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดใกล้ๆที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย หรือว่าอย่างอาทิตย์นี้เอง เรามีโอกาสจะเห็นใกล้ๆระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญ ก็ยังจะแนะนำให้นักลงทุนทยอยขายทำกำไรออกมาก่อน
ครับ
เพราะว่ามองว่าหลังจากที่มีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง น่าจะมีโอกาสในการย่อลงมาบ้างนะคะ
ครับ
โดยที่ระดับที่ย่อลงมาอาจจะเห็นอยู่ที่ใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าถ้าเทียบเป็นค่าเงินบาทบ้านเราก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับคุณฐิภาถามนิดนึงถ้าเกิดในมุมของคนมีทองช่วงนี้ก็คือแนะนำว่าอาจจะเริ่มทยอยขายทำกำไรใช่ไหมฮะ
ค่ะมองว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นให้ทยอยขายทำกำไร
แล้วคนที่ ครับ
แต่ว่าถ้านักเป็นนักลงทุนระยะยาว ยังไงปีหน้าเราก็ยังมีโอกาสเห็นจนถึงใกล้ๆระดับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
โอ้โห พันห้าร้อยขึ้นไปอีกประมาณสองร้อยเหรียญเลยต่อออนเนี่ยนะฮะถ้าอย่างนั้นคน
ก็คือยังสามารถถือยาวได้ใช่ ใช่ค่ะสำหรับปีหน้านะคะ
คนที่ไม่มียังไม่มีทองแต่มีเงินหรือว่าอยากจะลงทุนในช่วงนี้เหมาะจะเข้าไปในทองราคานี้ไหมครับคุณฐิภา
มองว่ายังมีโอกาสย่อลงไปได้อีก น่าจะเห็นใกล้ๆประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย นะคะซึ่งระดับนั้นค่อยๆทยอยสะสมก็ได้
ครับ
เพราะว่ายังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นตัวหลักก็คือในเรื่องของค่าเงินบาท ซึ่งมองว่าจากตอนนี้ไปจนถึงปลายปีค่าเงินบาทยังมีการ
ครับ
เอ่อ ยังมีโอกาสแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าก็ยังมีฟันโฟจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนในทวีปเอเชีย
อ๋อ แสดงว่าคุณฐิภามองแล้วค่าเงินบาทยังไม่แข็งสุดตอนนี้ยังแข็งได้อีกนะฮะ
ก็ ดังนั้น ใช่ยังมีโอกาสอีก ดังนั้นก็ถ้านักลงทุนที่ยังไม่มีทองคำเลยอาจจะรอตอนที่จังหวะราคาทองถูกลง
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นสูงสุดของประวัติศาสตร์โลกแล้ว
ครับ ครับ
นะคะ ก็คือหนึ่งรอตอนราคาทองคำถูกลง แล้วก็สองรอจังหวะค่าเงินบาทที่มีโอกาสแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะได้ต้นทุนที่ต่ำกว่า
ครับครับเอาละครับขอบคุณคุณฐิภามากชัดเจนนะครับว่าให้ใจเย็นๆนะฮะเพราะว่าราคาทองนี่ยังน่าจะย่อลงได้แล้วค่าเงินบาทยังแข็งขึ้นอีกถ้าคิดเป็นต้นทุนเงินไทยแล้วรอสักหน่อยน่าจะซื้อได้ถูกกว่าเรื่อง